มาดูที่ความเคลื่อนไหวในบ้านเรานะครับทางด้านของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้สปอนเซอร์รายใหม่เข้ามาสนับสนุนด้านนายกก็เผยว่าดีใจนะครับที่จะได้ช่วยพยุงในเรื่องของสมาคมครับในช่วงที่อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าเงินจากรัฐบาลไม่เพียงพอครับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เซ็นสัญญาเปิดตัวไดกินครับผู้สนับสนุนรายใหม่พร้อมเตรียมลุย ยู เอ อี ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับโดยมิสเตอร์จูนิจิโอโมริครับประธานบริษัทไดกินอินดัสทรีประเทศไทยครับจำกัดก็เผยว่าบริษัทได้เล็งเห็นความสำคัญของกีฬาฟุตบอลและก็มุ่งมั่นในการร่วมผลักดันทีมฟุตบอลทีมชาติไทยโดยเชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่เซ็นสัญญา สี่ ปีจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการสร้างบรรยากาศแห่งความสุขจากไดกิน ขณะเดียวกันนะครับทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยก็กล่าวนะครับบอกว่าการพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็หรือว่ากีฬาประเภทอื่นๆนะครับปัจจัยนะครับสำคัญหรือว่าสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือการได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ต่างๆการที่บริษัทไดกินเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้แก่สมาคมจึงนับเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของทุกคน
การที่
วงการกีฬานะครับหรือว่าธุรกิจทุกประเภทก็ได้รับผลกระทบเลยครับ
เรามี สปอนเซอร์ที่ดี หมายความว่า
ต้องขอบคุณทางบริษัทไดกินเป็นอย่างมากเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับครับสมาคมฟุตบอลจะนำไปวางรากฐานการพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลอย่างแท้จริง
เราก็มี เพียงพอที่จะใช้พัฒนา วงการกีฬา
อย่างไรก็ดีครับในนามของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไดกินขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยพี่น้องประชาชนคนไทยครับช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งชาตินะครับในการแข่งขันที่ประเทศ ทีมชาติไทยครับและผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถทำงานได้ดีและก็สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้คนไทยทั้งชาติครับ